สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราทั้ง 4 คนจะมานำเสนอการฝึกทักษะการเดาะตะกร้อด้วยหลังเท้ากันนะคะ สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้นะคะ นางสาวทยภายอดใจเลขที่ 1 2 นายธีรวัฒน์สิงห์แก้วเลขที่ 9 3 นางสาวศิรินพรยศข่ายเลขที่ 19 4 นางสาวลมิดาร่วมมิตรเลขที่ 25 ค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ การเดาะตะกร้อด้วยหลังเท้า หมายถึงการเดาะตะกร้อด้วยหลังเท้าเบาๆ ซ้ำกันหลายๆ ครั้ง เป็นการเดาะตะกร้อเพื่อบังคับลูกให้อยู่ใกล้ตัวในระดับสูงเกินสระเอว หลักการฝึกเช่นเดียวกับการเตะตะกร้อด้วยหลังเท้า แต่มีข้อแตกต่างกันเพียงเล็กน้อย ซึ่งมีหลักการเตะตะกร้อด้วยหลังเท้าดังนี้ค่ะ 1. การเดาะตะกร้อด้วยลูกหลังเท้า ปลายเท้าที่เดาะลูกจะกระดกขึ้นและลูกตะกร้อจะถูกหลังเท้าค่อนไปข้างหน้าทางปลายเท้าบริเวณโคนนิ้วเท้าทั้ง 5 ใช้ปลายเท้าตวัดลูกตะกร้อให้ลอยขึ้นมาตรงๆค่ะ 2. ยกเท้าที่เดาะลูกให้ต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ 3. ขณะที่เดาะลูกควรก้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยค่ะ 4. ควรฝึกเดาะลูกตะกร้อด้วยหลังเท้าให้ได้ทั้งสองข้างค่ะ มาดูทักษะการฝึกลูกตะกร้อด้วยหลังเท้ากันเลยนะคะ ทักษะที่ 1 หาจุดสัมผัสโดยการใช้ลูกตะกร้อตีกระทบกับเท้านะคะ หลายๆ ครั้ง ทักษะที่ 2 ฝึกท่าทางโดยการยกเข่าขึ้นบริเวณเอวและเกร็งขาเล็กน้อยค่ะ ทักษะที่ 3 ฝึกเดาะตะกร้อ 1 ครั้งแล้วจับพยายามประคองลูกตะกร้อให้อยู่กับตัว จนให้เกิดความชำนาญนะคะ ทักษะที่ 4 เดาะแบบ 1 ครั้งจับ 2 ครั้งจับเพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้เกิดความชำนาญค่ะ สลับซ้ายกับขวานะคะ ทักษะที่ 5 นะคะ พอเราฝึกลูกเดาะตะกร้อด้วยความชำนาญแล้ว เราก็ฝึกแบบต่อเนื่องสลับซ้ายขวากันเลยนะคะ พวกเราทั้ง 4 คนขอจบการนำเสนอคลิปการเดาะตะกร้อด้วยหลังเท้า และขอขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ และอย่าลืมไปฝึกทักษะการเดาะตะกร้อด้วยหลังเท้าให้เกิดความชำนาญนะคะ ขอขอบคุณแหล่งที่มาในการทำคลิปนะคะ